สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ Google Meet นะครับ ในการ เข้าเรียนออนไลน์นะครับ ตอนนี้คุณครูเปิดตัว Google Meet ไว้แล้วนะครับ แล้วถ้าเป็นฝั่งนักเรียน จะเข้าตัว Google Meet นะครับ เพื่อที่จะเรียนออนไลน์ เราจะเข้ายังไง คุณครูที่สอนเราครับ จะทำการส่งลิงก์ มาให้เรานะครับ หรือบอกรหัสนะครับ ในที่นี้ส่งลิงก์ไม่ยากครับ ถ้าจะเข้ากับรหัสเข้าอย่างไร หรือเพื่อป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดปัญหาในการเข้าแอปพลิเคชัน Google Meet นะครับ คุณครูเขาก็จะส่งรหัสมาให้เรานะครับทำไมถึงบอกว่ามีปัญหาเรื่องลิงก์การเข้า Google Meet นะครับ ที่สังเกตครับ Android กับ iOS เนี่ย เนื่องจากระบบความปลอดภัยแตกต่างกันนะครับ จะทำให้การเข้าตัว Google Meet ระหว่าง Android กับ iOS เนี่ย แตกต่างกัน ครูก็เลยอยากจะ ให้เราฝึกครับ ฝึกใช้ตัวรหัสเข้าห้อง Google Meet กันนะครับ เริ่มต้นครับ ครูขอโชว์โทรศัพท์มือถือก่อนนะครับตัวโทรศัพท์มือถือตัวนี้เป็นรุ่นเก่ามากๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับสังเกตว่าจะมีตัว Google Meet นะครับ ตัว ไอคอนของแอปพลิเคชันจะเก่านะครับ เมื่อคุณครูให้นักเรียนเข้าห้องนะครับ นักเรียนก็กดไปที่ ตัว Google Meet นะครับ รอแอปนิดนึงเป็นหน้าแบบนี้แล้ว สังเกตนะครับตัวนี้นะครับ ทั้งเป็นไมค์ทั้งกล้องนักเรียนสามารถที่จะ เลือกเปิดหรือปิดสถานะตัวนี้นะครับ จะเป็นสถานะที่เปิดทั้งกล้องทั้งไมค์นะครับ เริ่มแรกครับ ปิดไมค์ก่อนจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะปิดกล้อง นะครับ เป็นแบบนี้ อันนี้เราเปิดกล้องก่อนแต่ปิดไมค์นะครับ เนื่องจากว่าการเข้าเรียนออนไลน์นะครับ การเข้าเรียนออนไลน์ตัวนี้นะครับ ที่สำคัญครับ คุณครูสอนเราเป็นผู้ฟังเราก็ฟังนะครับ หากมีคำถามมีข้อสงสัยเราค่อยเปิดไมค์นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็เสียงนะครับสามารถเปิดเพิ่มหรือลดได้นะครับ ตรงนี้ขอลดเสียงก่อนนะครับ เดี๋ยวมันหอนนะครับ ตัวนี้เริ่มต้นครับคุณครูเขาก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ เมื่อเราเข้าลิงก์เราจะทำยังไงนะครับ กดตรง คำว่าเข้าร่วมนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับรหัสการประชุมนะครับเราก็แตะไป มันจะขึ้นตรงนี้นะครับรหัสการประชุมเราก็ใส่แล้วรหัสการประชุมคืออะไรนะครับคือรหัสที่อยู่หลังเครื่องหมายทับครับโดยปกตินะครับคุณครูก็จะส่งลิงก์มาตัวลิงก์จะประกอบด้วย meet ครับ .google.com แล้วก็เครื่องหมายทับหลังเครื่องหมายทับครับก็จะเป็นตัว รหัสการเข้าประชุมนะครับอยู่ที่หน้าจอนะครับดูที่หน้าจอก็คือตัวนี้นะครับ ชุดตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูขอก๊อปนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ขอขยายฟอนต์นิดนึงนะครับ นี่คือลิงก์ที่จะส่งให้เด็กนะครับ ส่วนนี้ครับนี่คือรหัสการประชุมนะครับพิมพ์รหัสการประชุม นะครับ ครูขอแนะนำนะครับให้เราพิมพ์นะครับ เราจะได้ฝึกนะครับ ใครที่กดลิงก์เข้าไปได้ก็คือกดเลยครับ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับก็คือปุ่ม คำว่า นำเสนอกับปุ่มคำว่าเข้าร่วมประชุมนะครับในที่นี้ครับเราเรียนเราก็ต้องเข้าร่วมประชุมก่อน เราก็กดเข้าร่วมประชุมนะครับ เมื่อกดเข้าร่วมประชุมแล้วสังเกตนะครับ จะมีปุ่มคำว่าขอเข้าร่วมนะครับตรงนี้เราก็กดขอเข้าร่วม อ้าวในฐานะของคุณครูนะครับคุณครูก็จะเห็นนะครับ ปฏิเสธหรือเข้าร่วมตรงนี้คุณครูเขาก็จะกดยอมรับนะครับ เมื่อกดยอมรับแล้วครับ สังเกตนะ ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับก็จะเห็นหน้าจอ แบบนี้ เหมือนเราไม่อยากเปิดหน้าจอใช่ไหมครับเราก็คลิกนะครับที่รูป ดูให้ดีนะครับ คลิกที่รูปตรงนี้นิดนึง เมื่อคลิกเสร็จนะครับก็จะมีสัญลักษณ์นะครับเดี๋ยว ตรงนี้นะครับมีสัญลักษณ์นะครับ มีตัวสัญลักษณ์อยู่ก็แตะที่รูปวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถปิดกล้องได้เห็นไหมครับก็จะปิดกล้องนะครับ ในฐานะครูผู้สอนครับเราคลิกตรงนี้นะครับเราก็จะแสดงสังเกตไหมครับเราก็สามารถควบคุมไมค์ของเด็กได้นะครับเหมือนคุณครูอยากให้เด็กตอบ คุณครูก็คลิกนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ นะครับแบบนี้นะครับเราก็สามารถปิดเสียงได้นะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะไปเปิดไมค์ของเด็กได้นะครับ นี่เดี๋ยวครูเปิดไมค์นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
เห็น
ไหมครับ
ก็
ได้ยินนะครับแบบนี้
หรือ
ถ้าเด็กลืมปิดไมค์ครับเราก็สามารถปิดไมค์เด็กได้
ฮัลโหลฮัลโหลเห็นไหมครับเสียงก็จะไม่มีตรงนี้ก็จะไม่มีเสียงนะครับ ดูต่อนะครับแล้วเวลาเรา นะครับ จะนำเสนอคราวนี้ในฝั่งของคุณครูนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการเข้าของคุณครูนะครับ เริ่มต้นครับเวลาเราจะนำเสนอให้กับนักเรียนนะครับ เราก็สามารถใช้รูปแบบการนำเสนอตรงนี้ครับสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับอันนี้เราสามารถปิดไมค์ตัวเอง ปิดกล้องได้นะครับเหมือนปิดกล้องนะครับแบบนี้นะครับเด็กก็จะไม่เห็นนะครับหรือเปิดกล้องนะครับปิดไมค์ เห็นไหมครับเราก็พูดปุ๊บเด็กก็จะไม่ได้ยินนะครับเปิดไมค์ ตัวนี้นะครับแล้วก็ หากเราไม่อยากให้เห็นฉากหลังใช่ไหมครับเราสามารถเปลี่ยนฉากหลังตรงนี้ได้ครับมีปากกา เหมือนไวท์บอร์ดปกตินะครับเปลี่ยน layout นะครับตรงนี้เปลี่ยนรูปแบบนะครับรูปแบบว่าจะเป็นแบบไหนมีการสลับตั้งค่านะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้เราสามารถไปเรียนรู้ได้นะครับ ที่น่าสนใจครับก็คือตรงนี้เปลี่ยนพื้นหลังนะครับมาดูเปลี่ยนพื้นหลังกัน นะครับเราสามารถใช้ฉากที่ Google มีให้ได้ว่าฉากตรงนี้นะครับ ลองดูเห็นไหมครับมันก็จะไม่เห็นฉากพื้นหลังของเราแล้ว นะครับแบบนี้ นะครับ พอเปลี่ยนสื่อกดกากบาท นะครับตรงนี้ก็จะเปลี่ยนฉากพื้นหลังนะครับให้เราเรียบร้อยนะครับ ในการเรียนครับเราสามารถที่จะมองเห็นเด็กนักเรียนนะครับหรือถ้าเราอนุญาตเข้ามาแล้วเด็กคนนี้มีปัญหาครับ เราสามารถนำออกได้นะครับเราสามารถเพิ่มบุคคลนะครับการเชิญบุคคลได้ตรงนี้นะครับ เชิญ เราก็จะต้องมีอีเมลของเขาครับเชิญเราก็ จะส่งพร้อมลิงก์คำเชิญครับไป หรือถ้าเกิดเราอยากจะทดสอบครับนอกจากเราพูดว่านักเรียนได้ยินคุณครูพูดไหมนะครับ ถ้าเด็กได้ยินเด็กก็จะได้ยินเสียงเราถ้าไม่ได้ยินครับเราจะทำยังไงในการสื่อสารเราสามารถพิมพ์ข้อความในแชทนี้ได้ ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับกิจกรรมที่ทำนะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปเรียนรู้นะครับ แล้วเวลานำเสนอทำอย่างไรนะครับ เหมือนเราพูดเด็กจะเห็นกล้องนะครับฉากของเด็กครับ ฉากของเด็กก็จะเห็นนะครับเหมือนกันแต่ตรงนี้มันตัดตรงนี้อยู่นะครับเดี๋ยวครูขอตรงนี้ก่อน เปลี่ยนพื้นหลังนะครับไม่มีพื้นหลังก่อนนะครับเห็นไหมครับเด็กก็จะเห็นเหมือนกันเลยนะครับ แล้วเวลานำเสนอนะครับเหมือนเป็นคุณครูต้องการนำเสนอ ขอแนะนำครับให้คุณครูเปิดตัวไฟล์ที่จะนำเสนอไว้ก่อนนะครับเมื่อเปิดไฟล์ที่จะนำเสนอไว้แล้วนะครับเราก็ไปคลิกสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับเป็นการนำเสนอนะครับนำเสนอทั้งหน้าจอแท็บนะครับอยู่ในเบราว์เซอร์เดียวกันหรือหน้าต่างตรงนี้แนะนำเป็นหน้าต่างครับที่ครูเปิดไว้แล้ว เราก็แค่เลือกหน้าต่างครับแล้วก็กดแชร์ สังเกตนะครับกดแชร์ จะเห็นใช่ไหมครับตัวนี้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ นักเรียนก็จะเห็นไฟล์ที่คุณครูแชร์นะครับ คุณครูเลื่อนนะครับก็เห็นไหมครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรานำเสนอเสร็จแล้วครับมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวสลับ ที่ ไวท์บอร์ดนะครับ เดี๋ยว ไวท์บอร์ดมันใช้ไม่ได้ นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยว อันนี้ คู่กับแอปแจมนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวไว้ทีหลังนะเดี๋ยวจะสับสนนะครับเห็นไหมครับก็นำเสนอเมื่อเรานำเสนอเสร็จแล้วครับหรือเราจะ เปลี่ยนไฟล์นะครับเราก็คลิกที่คำว่าหยุดนำเสนอนะครับเดี๋ยวขอกลับหน้านำเสนอนะครับตอนนี้ นะครับปุ๊บเราก็ไปบอกว่า หยุดการนำเสนอนะครับจะสังเกตนะครับหน้าจอของเด็กก็จะไม่มีไฟล์การนำเสนอของเรา นะครับเราก็อาจจะเปลี่ยนไฟล์นะครับยกตัวอย่างเช่นเรานำเสนอตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำเสนอตรงนี้อีกนะครับ เราก็กลับไปนะครับนำเสนอเป็นต่อไปนะครับ ตัวเด็กก็สังเกตนะครับตัวเด็กก็จะเห็นนะครับ ขึ้นช้าเร็วขึ้นอยู่กับตัว นี้นะครับเห็นไหมครับเรียบร้อยนะครับเด็กก็จะเห็นเด็กก็จะได้ยินเสียงเรานะครับเราก็นำเสนอนะครับ นี้เดี๋ยวขอทดลองหน้าจอเต็มนะครับเห็นไหมครับมันก็จะไม่มีปัญหานะครับแบบนี้นะครับ พอจะว่าหยุดนำเสนอ นะครับเราแค่กด stop นะครับ แค่กด stop เนี่ยเพียงเท่านี้นะครับเราก็ใช้ ตัว Google Meet ในการเรียนการสอนแล้วนะครับ ตัวนี้ คุณครู จบ การสอนนะครับคุณครูก็กดวางสายตรงนี้หรือนักเรียนครับคุณครูเก่าบอกว่าอ้าววันนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับเราจะกดตัวไหน เราก็แตะที่ รูปนะครับของวิดีโอนะครับแล้วก็ เราก็กดวางสายนะครับ สังเกตนะครับพอกดวางสายที่หน้าจอครับ เด็กก็จะหลุดไปนะครับ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าในส่วนของคุณครูทำอย่างไรนะครับนี้วางสายวางปิดการประชุมก่อนนะครับ เราก็ล็อกอินครับ เมื่อล็อกอินเราเข้าหน้าตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราในฐานะเป็นคุณครูหรือเป็นคนเริ่มประชุมเราทำอย่างไรนะครับ ตัวนี้ครับก็ไปที่เริ่มการประชุมใหม่ครับ แล้ว เราก็สร้างการประชุมยกตัวอย่างถ้าในกลุ่มของเราครับ เรามีอีเมลของเพื่อนเราก็สามารถสร้างการประชุมตรงกำหนดตัวนี้ได้นะครับ หรือนะครับเราก็จะ สร้างเอาไว้ใช้ภายหลังนะครับ แบบลักษณะแบบนี้นะครับ ลิงก์นี้ใช้ลิงก์เดียวเลยครับ เราเป็นคนสร้างนะครับ คลิกปุ๊บ กดนะครับ Copy พอกด Copy แล้วปิดนะครับ เราก็กดวาง นะครับ เมื่อกดวางครับ นี่กำลังเริ่มการประชุมนะครับ เราก็กดเข้าร่วมครับ เมื่อกดเข้าร่วมครับเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอ ทดลองให้ดูนะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมเขาก็เข้า Google Meet เหมือนเดิมนะครับ เข้าเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ รหัสการประชุมนะครับ เราก็พิมพ์รหัสการประชุมเหมือนเดิมครับ ถามว่าแล้วแตกต่างกันยังไงนะครับ แตกต่างกันตรงที่ว่า รหัสนี้รหัสเดียวครับ ลิงก์นี้ลิงก์เดียวครับ เราก็สามารถที่จะใช้ในการประชุมเรื่อยได้เรื่อยๆนะครับ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องสร้างลิงก์เยอะแยะครับ ลิงก์นี้เราแปะไว้แล้วก็นัดกันนะครับ ก็ฝั่งของผู้ที่จะเข้าร่วมนะครับ เราก็กดตัวไหนนะครับเข้าร่วมปุ่มนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็ปุ่มนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ ที่หน้าจอก็บอกยอมรับ ก็ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเปิด นะครับ เรียบร้อยเห็นไหม นะครับ แบบนี้นะครับเห็นไหมเห็นหน้าจอด้วยนะครับ แบบนี้ นี่ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือการเข้าร่วม นะครับ ในลักษณะของ เราสร้างลิงก์ไว้ประชุม เราก็สามารถเข้าไปได้เรื่อยๆ ยกตัวอย่างนะครับนี้จบการประชุมแล้วนะครับ กดวางสาย เราก็กดวางนะครับ เรา วันถัดไป เราจะเข้าอีกนะครับ เราก็แค่ก๊อปวางลิงก์ครับ วางลิงก์นะครับ ซึ่งตัว เราก็กดเข้าร่วมเหมือนเดิมนะครับอ้าว แล้วผู้เข้าแอปพลิเคชันนะครับ ยกตัวอย่างขอออกก่อนนะครับ ผู้เข้าร่วมแอปพลิเคชันนะครับ ก็กด เปิดแอปพลิเคชันเหมือนเดิมครับ เมื่อกดเปิดแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จะสังเกตครับด้านล่างนะครับ จะมี นะครับรหัสไว้นะครับ หรือถ้าไม่มีเราก็สามารถพิมพ์ได้ครับ เราก็ดู เมื่อกี้รหัสอะไรที่ลงท้ายด้วยขึ้นต้นด้วย ZP ใช่ไหมครับ เราก็บอกว่า เราเข้าร่วมใหม่นะครับ เมื่อเราเข้าร่วมใหม่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็เข้าร่วมได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ขออนุญาตนะครับ เพราะเราอนุญาตไว้แล้วแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้เราก็ได้ทดลองใช้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวครูขอปิดนะ วางสายนะครับวางสาย เท่านี้ครับเราก็สามารถใช้ Google Meet นะครับจัดการประชุมกับเพื่อนนะครับ หรือการสอนการเข้าเรียนนะครับ วันนี้ก็ขอจบการ ใช้งานนะครับ Google Meet